สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่ไม่ใช่วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2568 นะครับไรอันก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่วัดปากข้าวสารเหนือนะครับ ก็ตอนนี้อยู่บริเวณงานแล้ว
เดินทางมาชุมชน
วันนี้ว่าได้ที่จอดรถอยู่หลังวัดนะครับ
มาอุดหนุนเยอะเลย ทุก
เดี๋ยวเวที
อะไรโอ้
อยู่ตรงโน้นอ่ะ
ได้โอเคโอเคลูกเดี๋ยวมาด้วยกันได้ โอเค ทุกคุณโยมเลย เหลืออีกเท่าไหร่
อันนี้เป็นบริเวณงานนะครับ
9 คันคุณโยม
ในตรงนี้ที่ให้ทำบุญ
นะ มันต้องเป็นของเราสักคันละ
ก็ไหว้พระขอพรก่อน
ตู้เย็นเบอร์ 0ตู้เย็นตอน0นะคุณโยมนะ รางวัลใหญ่ งานวันเดียวคุณโยมจัดเน้นๆให้ญาติโยมได้รับของรางวัลกันเต็มที่ โอ้โหแถวยาวเหมือนกันนี่เนาะ โยมทำเป็นสองแถวก็ได้คุณโยม
ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหลังวัดนะครับ ตอนนี้
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ยังไม่ได้เข้าไปในงาน
ตักแล้วออกซ้ายตักแล้วออกขวานะคุณโยมนะ
แต่ก็อยู่ในตัวงานแล้วครับ
โยมจะเข้าฝั่งซ้ายก็ยืนฝั่งซ้ายโยมเข้าฝั่งขวาก็ยืนฝั่งขวานะคุณโยมนะ จะได้ตะกร้าเบอร์11 จักรยาน
ตอนนี้อยู่ที่ งานแล้วนะครับ
06
ก็รอช่วงที่รอชมคอนเสิร์ตไรอันก็เดี๋ยว
B06 โอ้โหนี่
ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับ
อยู่ไหนอ่ะ บอกว่ามันไม่เห็นนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาขาย
ตะกร้าเบอร์11 โอ้โหนี่เจ้าของอยู่นี
ของ สองข้างทางหรือทุเรียนก็มี
่ เอาจักรยานมา B06 ตะกร้าเบอร์11รับจักรยานด้วยมา
อันนี้ดูบริเวณงานรอบๆนะครับ
โอ้โหนี่เป็นไงล่ะ
ก็
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไรอันจะขึ้นคอนเสิร์ตเวลาประมาณ
โยมบอกมีแต่น้ำเหมือนกันเอาจักรยานไปแล้วกัน
3 ทุ่มครับ
<laughs> เอาไปถ่ายรูปลูก เอาแต่น้ำใส่ตะกร้าลูก สาธุ
ของขายเยอะแยะเลย
เอาหัน มาถ่ายทางนี้มาถ่ายทางนี้มา
ก็เหลือเวลาอีก ไม่นานนะครับ เดี๋ยวไรอันก็จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตแล้วนะครับ
เอามา โอ้โห โอ้โหพอจะหามุมได้เนาะเอา ตะกร้าเบอร์9 ค่ะ
บริเวณรอบๆตรงนี้จะมีร้านขายอาหารนะครับ
นี่เบอร์6จ้ะ ตะกร้าเบอร์9ใครตะกร้าเบอร์9มา
ก็งานไม่ใหญ่นะงานก็เป็นวัดแบบเล็กๆนะครับ วัด ป่าอะไรนะ วัดอะไรนะจำไม่ได้แล้ว คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวที่ตรงเวทีคอนเสิร์ตคนไปนั่งรอเต็มแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางออกนะครับ
หนูอุตส่าห์จอง หนูอุตส่าห์จองสีนี้
เดี๋ยวหาน้ำปั่นกินสักแก้วดีกว่า
โอ้เสียดาย โอ้ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
น่าจะหวาน
เรียกว่า
เห็นน้ำชาแล้วเมื่อกี้น่าจะหวาน
อะไรเอ่ยพัดลมออกอีกแล้ว
ไม่ค่อยชอบกินของหวานๆครับ
พัดลมออกอีกแล้วค่ะพัดลมออกอีกแล้ว พัดลมออกอีกแล้ว มาร่วมด้วยช่วยกันนะคุณโยมรับรองหมดคืนนี้แหละค่ะคุณโยม
ไม่เห็นร้านขายแบบ
หมดคืนนี้แหละเพราะว่าของรางวัลเรา
น้ำแตงโมปั่นอะไรไม่เห็นมีเลย
จัดวันเดียวค่ะคุณโยมนะจัดวันเดียวให้ของรางวัลออกวันนี้วันเดียว เนาะคุณโยมนะ ออกวันนี้วันเดียว จัดวันเดียวคุณโยมออกวันนี้วันเดียวออกวันนี้วันเดียวอย่างนั้นศรัทธาญาติโยมนะคุณโยมนะ
เจอ
ศรัทธาญาติโยม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เข้าแถวกันนะคุณโยมนะเข้าแถวกัน
แตงโมมีไหม เอาไม่หวานนะครับ
แถวยาวค่ะ แถวยาวค่ะแถวยาว
เจอร้านแล้ว
แถวยาว
<laughs>
เอาแวะมาก่อนนะคุณโยมนะแวะมาก่อน
ผ่าใหม่ๆเลย แตงโมไม่ได้ผ่าไว้
ตอนนี้ของรางวัลออกเรื่อยๆค่ะ
เวทีอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวซื้อน้ำแตงโมเดี๋ยวผมจะไปนั่งตรงนั้นแล้ว
โอลอตเตอรี่เหรอ6 ล้านเหรอ รางวัลพิเศษ ลุ้นลอตเตอรี่6 ล้านบาท
ผ่ากันสดๆเลย
รางวัลพิเศษ6 ล้านบาทนะคุณโยมนะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ ตะกร้า ถ้าเป็นรางวัลพิเศษจะเป็นลอตเตอรี่นะคุณโยมนะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชน มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลอีก6
ร้านลูกชิ้นเพียบเลยนะครับ
ล้านบาท
เก้าอี้
อะไรเอ่ย
ต้องซื้อนะเป็นการทำบุญให้วัดนะครับ20
อะไรเอ่ย
บาทตัวละ 20 บาท
ตะกร้าคืออะไร
โอเคครับ เดี๋ยวถึงช่วงเวลาคอนเสิร์ตเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
เอามีอะไร